หลังจากที่เมื่อวานผมทำการสำรวจที่เก่งจีนไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมจะกลับมาสำรวจอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมยังเดินไปไม่ถึงตรงจุดเนิน 102 การเดินขึ้นเขาในช่วงเช้านะครับอากาศมันค่อนข้างจะดีแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่าถนนมันค่อนข้างจะลื่นเพราะว่าด้วยที่ว่าพื้นทางของมันเนี่ยเป็นดินซะส่วนใหญ่แล้วด้วยความชื้นของถนนเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเดินยากกว่าเดิมแต่วันนี้ผมจะต้องเดินไปให้ถึงตรงนั้นให้ได้สวัสดีครับบริเวณเนิน 102 เพราะว่าเมื่อวานที่ผมมาผมเดินไม่ถึงจริงๆกลัวเพราะว่าเวลามันอาจจะไม่พอแต่ตอนนี้ผมออกมาแต่เช้าคิดว่าเวลาน่าจะเดินพอ แต่มันค่อนข้างจะไกลอยู่เหมือนกันนะตั้งแต่ตรงอยู่ตรงนู้นเลยป่ะเมื่อวานผมเดินมาถึงแค่บริเวณตรงนี้นะที่ผมเดินขึ้นสำรวจก็คือป่าหิน ตรงบริเวณตรงนี้นะตรงต้นไม้ต้นนั้น ตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาถึงจุด ทางขึ้นแล้วนะฮะแต่ว่าเขามี ป้ายชี้ไว้ว่ามีช่องผาขาดอยู่ข้างๆเดี๋ยวผมลองเดินไปดูตรงช่องผาขาดก่อนนะฮะแสงสวยมากเลยนะครับ โอ้สวยมากจริงข้างหน้านั้นทะเลหมอกแบบว่าเต็มทั้งสอง คือ ผมต้องอธิบายยังไงดีนะฮะมันคือทะเลหมอกที่ปกคลุมไปทั่วเลยฮะทะเลหมอกที่สวยงามบวกกับแสงอาทิตย์ยามเช้าโอ้โหมันเป็นอะไรที่ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับสวยมากจริงๆครับ ตรงนี้จะเป็นบันไดที่จะเดินขึ้นเนิน 102 นะครับ แต่ว่าระหว่างที่เดินขึ้นเนี่ยผมมองไปทางซ้ายและขวาเนี่ย คือ มันค่อนข้างจะสวยมากฮะ วิวอะไรต่างๆที่มันลงตัวกันแบบ อธิบายไม่ถูกเลยครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะผมว่ามันน่าจะสวยกว่านี้เพราะฝั่งนู้นเป็นทะเลหมอกทั้งหมดเลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็มาถึงบนเนิน 102 แล้วนะฮะมาวิวมันค่อนข้างจะสวยมากจริงๆมองไปรอบๆแบบ ค่อนข้างจะอลังการมากเลยฮะ มันเป็นความรู้สึกแบบที่ผมไม่ เจอแบบนี้มานานแล้วฮะเฮ้ยอะไรวะ มันเหมือนผมเจอ คล้ายๆกับ เงินโบราณนะฮะมันเป็นทอง แปลกๆมันเหมือนกับเงินตำลึงสมัยโบราณนะฮะผมว่าผมต้องลองเดินสำรวจบริเวณนี้ดูหน่อยละ มันมีอะไรแปลกๆแล้วที่เนี่ยฮะเพราะว่ามันจะไม่มี ทองโบราณอยู่บริเวณนี้ได้ยังไง ใช่ อันนี้ก็ด้วย ด้วยที่ว่าเนิน 102 เนี่ยมันเป็นเนิน คล้ายๆกับเป็นภูเขา โหตรงนั้นลงไปก็เป็นหน้าผาละ เฮ้ย ถนนมันลื่นมากอย่างที่ผมบอกคือว่า มัน ตอนเช้าน้ำค้างมันติดกับหญ้าเยอะแล้ว เหมือนกับทำให้มันลื่นมากเกินไปฮะตรงนี้มีลักษณะเป็นหลุมด้วยนะ อุ้ย เดี๋ยวนะ เชี่ยอะไรเนี่ย กล่องข้าวเหนียวเหรอ เฮ้ยมันมีอะไรไม่รู้ด้วย เฮ้ย ได้ทอง เชี่ย เฮ้ย เยอะขนาดนี้เลยเหรอ แม่ง ทองจริงด้วย
เฮ้ย พี่อาร์ต ชิบหายละ